ค่ะร้านพูลูนยางแตกนะคะ นี่เลยค่ะมาอัปเดตล้อนะคะ มีล้อมือสองนะคะ นี่เลยค่ะ แล้วก็มีล้อใหม่นะคะ3ชุดนี้นะคะ กว้าง 8.5 เอาไปเลยนะคะ ราคามือสองค่ะ ล้อใหม่รัดยางเปอร์เซ็นต์นะคะ กว้าง 8.5 ไม่ล้นนะคะ การยก SUV มือสองนะคะ แล้วก็ใบพัดมือสองราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 6,900 บาทค่ะนะคะ อันนี้เฉพาะที่เข้าใหม่นะคะ มีชุดนี้เลยนะคะแม็กใบพัดนะคะ RTS นะคะ ขอบ 20 ค่ะนะคะยาง 265 50 20 นะคะ ชุดนี้นะคะ นี่ค่ะล้อสวยๆเลยนะคะ ชุดนี้ทั้งแม็กทั้งยางนะคะ ราคาอยู่ที่ 6,900 บาทค่ะ นี่เลยนะคะ ดอกยาง นะคะ 6,900 บาทค่ะนะคะล้อใบพัดขอบ 20 นะคะ ชุดนี้นี่ค่ะ นะคะ 6,900 บาทฝาดุมครบเลยนะคะ หล่อๆเลยค่ะ 6,900 บาทเท่านั้นนะคะ ชุดนี้ค่ะล้อก้านยก SUV นะคะ กว้าง9 ออฟ0นะคะ ขอบ 18 ยางบิดโตนใช้ยาวๆเลยค่ะ ปี 21 นะคะ ยาง 265 60 18 ค่ะนะคะ นี่เลยค่ะ ยางบิดโตนดอกยังแน่นอยู่เลยนะคะ ก้านยก SUV กว้าง9ออฟ0ค่ะนะคะ สีเทากันหยอดแดงนะคะ ชุดนี้ค่ะ เอาไปราคาอยู่ที่ 1,900 บาทนะคะ 1,900 บาทค่ะ ราคานะคะ ชุดนี้ค่ะ Mac TC 005 นะคะ มีให้แค่ 1 ชุดเลยนะคะ สีบอลนะคะ จัดโปรให้แค่ชุดเดียวนานๆทีจัดโปรให้นะคะ สีบอล TC 005 นะคะ ชุดนี้นะคะ นี่ค่ะ กว้าง 8.5 สีวงนะคะ ใส่แล้วล้อไม่ยื่นไม่ล้นออกจากตัวรถนะคะ นี่เลยนะคะ ล้อใหม่แกะกล่องนะคะ รัดด้วยยางเปอร์เซ็นต์นะคะ ยาง 2 265 40 18 นะคะ คู่หลัง 275 40 18 นะคะ นี่เลยค่ะ ดอกยางนะคะ แม็ก TC 005 นะคะ ไม่ล้นนะคะล้อใหม่แกะกล่องรัดด้วยยางเปอร์เซ็นต์ เอาไปราคาโปรอยู่ที่ 1,900 บาทเท่านั้นค่ะ ราคานะคะ 1,900 บาทเท่านั้นเลยนะคะ ชุดนี้นะคะ TC ค่ะ ไม่ล้นนะคะ แล้วก็ชุดนี้ค่ะแม็กไอแบนกว้าง 8.5 4 ลูกนะคะ ใครหายางสวยๆนะคะ ชุดนี้เลย ยาง 255 50 18 นะคะ ปี 23 ค่ะ นี่เลยนะคะ ยางดอกแน่นๆเลยค่ะ เหมือนเบิกใหม่เลยนะคะ นี่ค่ะแม็กไอแบนล้อใหม่แกะกล่องค่ะ รัดด้วยยางเปอร์เซ็นต์นะคะ ปี 23 ค่ะ สวยๆเลย เอาไปราคาอยู่ที่ 12,900 บาทค่ะนะคะ ราคาอยู่ที่ 12,900 บาทนะคะ กว้าง 8.5 4 วงไม่ล้นนะคะ ชุดนี้ค่ะเป็น Mac TC 005 นะคะ กว้าง 8.5 4 วงเหมือนกันนะคะล้อใหม่แกะกล่องรัดด้วยยางเปอร์เซ็นต์ค่ะ TC นะคะ เอาไปราคาอยู่ที่ 11,900 บาทค่ะนะยางหน้า 245 458 ค่ะ คู่หลัง 265 40 18 นะคะ ปี 20 1 คู่ 24 1 คู่เลยนะคะ นี่ค่ะ TC 8.5 ไม่ล้นนะคะ เอาไปราคา 11,900 บาทค่ะนะคะ แล้วก็มีแม็กอีแบน5รูใส่รถ5รู114นะคะ ชุดนี้แม็กอีแบนค่ะ ล้อสวยๆเลยนะคะ เป็นมือสองนะคะ ล้อมือสองแต่สวยเลยค่ะ ล้อสวยๆเลย ยางดอกแน่นๆทุกเส้นเลยนะคะ ยางหน้า 245 40 18 คู่หลัง 245 45 18 ค่ะ ดอกหนาแบบนี้ทุกเส้นเลยนะคะ เนี่ยค่ะล้อสวยๆเลยนะคะ ฝาดุมตรงกลางครบด้วยนะคะแม็กอีแบนกว้าง 8.5 4 วงมือ 2 ค่ะ เอาไปราคาอยู่ที่ 8,900 บาทค่ะนะคะ ราคานะคะอยู่ที่ 8,900 บาทเลยนะคะ ชุดนี้ อันนี้เฉพาะที่เข้าใหม่นะคะ ส่วนที่ร้านค่ะมีให้เลือกอีกหลายลายเลยนะคะ นี่ค่ะล้อซิ่งล้อออฟโรดนะคะล้อขอบ 20 นะคะ นี่ค่ะล้อออฟโรดนะคะ มีให้เลือกหลายลายเลยค่ะนะคะ ใครสนใจนะคะ ร้านพูนลูนยางแตกค่ะ สนใจติดต่อได้ที่เบอร์นะคะ 0968811156 นะคะ หรือว่าใครจะแอดไลน์เข้ามาสอบถามได้นะคะ แอดไลน์ด้วยเบอร์นะคะ แอดด้วยเบอร์โทรนะคะ 0968811156 นะคะ หน้าร้านนะคะ รับเทิร์นล้อเดิมล้อแต่งทุกสภาพนะคะ เทิร์นล้อราคาก็จะลดลงอีกราคาก็จะถูกลงอีกจากที่แจ้งนะคะ ต่างจังหวัดค่ะ มีบริการส่งขนส่งทั่วไทยนะคะ มีค่าส่งแล้วก็มีปลายทางนะคะ หรือว่าใครอยากจะมาดูมาชมของที่หน้าร้านนะคะ เข้า Google แล้วก็พิมพ์ว่าร้านพูนลูนยางแตกค่ะ GPS มาถึงหน้าร้านเลยนะคะ นี่ค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ